มงคลที่34ทำให้แจ้งนิพพาน การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานหมายถึงการบรรลุนิพพานซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากมงคลข้อก่อนหน้านี้ นิพพานมีสองประเภท 1. สอุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสยังมีขันธ์เหลืออยู่หมายถึงพระอรหันต์ที่ละกิเลสได้เด็ดขาดแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่ 2. อนุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสไม่มีขันธ์เหลืออยู่ นิพพานเป็นธรรมชั้นสูงและเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตนิพพานจัดเป็นยอดของความสุขดังบาลีที่ว่าสุขอื่นยิ่งกว่านิพพานไม่มี นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะเมื่อดับกิเลสได้เด็ดขาดสิ้นเชิงก็จะเหลือแต่ความสงบเยือกเย็น ไม่เร่าร้อนกระวนกระวาย ความสงบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขชนิดนี้สามารถหาได้ในตัวเรานี้เองตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่นเขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย มนุษย์ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นไว้เพื่อล่อให้ตัวเองวิ่งตามแต่ก็ตามไม่เคยทันการแสวงหาความสุขโดยปล่อยใจให้เลื่อนไหลไปตามอารมณ์ที่ปรารถนานั้นเป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้มเหนื่อยเหมือนบุคคลลงทุนวิทน้ำในบึงใหญ่เพื่อต้องการปลาเล็กๆเพียงตัวเดียวมนุษย์ส่วนใหญ่มัววุ่นวายอยู่กับเรื่องกามเรื่องกินและเรื่องเกียรติจนลืมนึกถึงสิ่งหนึ่ง ซึ่งสามารถให้สุขแก่ตนได้ทุกเวลาสิ่งนั้นคือดวงจิตที่ผ่องแผ้ว เรื่องกามเป็นเรื่องที่ต้องดิ้นรนเรื่องกินเป็นเรื่องที่ต้องแสวงหาและเรื่องเกียรติเป็นเรื่องที่ต้องแบกไว้ เมื่อมีเกียรติมากขึ้นภาระที่จะต้องแบกเกียรติเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งของมนุษย์ผู้หลงตนว่าเจริญแล้วในหมู่ชนที่เพ่งมองแต่ความเจริญทางด้านวัตถุนั้น จิตใจของเขาจะเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลาไม่เคยประสบความสงบเย็นเลย เขายินดีที่จะมอบตัวให้จมอยู่ในคาวของโลกอย่างไม่ลืมหูลืมตาเขาพากันบ่นว่าหนักและเหน็ดเหนื่อย พร้อมๆกันนั้นเขาได้แบกก้อนหินวิ่งไปบนถนนแห่งชีวิตอย่างไม่รู้จักวาง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนในโลกส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความกลับกลอกและหลอกลวงหาความจริงไม่ค่อยได้ แม้แต่ในการนับถือศาสนา ด้วยอาการดังกล่าวนี้ โลกจึงเป็นเสมือนระงมอยู่ด้วยพิษไข้อันเรื้อรังอยู่ตลอดเวลา ภายในอาคารมหึมาประดุจปราสาทของกษัตริย์ มีลมพัดเย็นสบาย แต่สถานที่เหล่านั้นมักบรรจุเต็มไปด้วยคนซึ่งมีจิตใจเร่าร้อนเป็นไฟอยู่เป็นอันมาก ภาวะอย่างนั้นจะมีความสุขสู้ผู้มีใจสงบอยู่โคนไม้ได้อย่างไร